เด็กพิษอะไรที่เขาเคยเขียนนะ
เมจิก
เมจิกเมจิกเขาก็เขียนเลข ในมือเขาในลังอะไร
อ๋อที่กระท่อมเหรอ
ครับที่กระท่อมตารับแล้ว
นอนหลับแล้ว
ครับเขาก็เล่นเขาคนเดียวเลยนี่เขียนกับมือพอฝนตกหนักปุ๊บเขาไป
เออ
จับ เปลุงนะตาตาตา ฝนตกหนัก
อืม
ตาก็ตื่นมันยังไม่หยุดตกตาก็นอนอีก
อืม
พอฝนหยุดตกเขาก็ไปดึงอีก
อืม
ตาตากลับบ้าน ฝนหยุดตกแล้วนี่ตาเลขเขาชี้มาตรงแขน
ตรงแขนอ๋อ
ด้านซ้ายอ่ะ ตานี่เลขมันคือเขียนแล้ว
อืม
ตาดูมันจะออกไหมล่ะเลขออกเลยตาครับ
อืมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
แถวตรงอือ
ตรง โอเคก็ตรง
อืม อุ้ย
สวัสดีครับอ่ะ
โอ
สวัสดี้ครับ
สวัสดีสวยไหว้สวยจังเลย
นั่งนะ
เฮ้ย
นั่งอ่ะ
นั่งลง
นั่งลง
เอออืม อ่ะเป็นยังไงบ้างเนาะคุณลุงคุณหลานต่องวดเลย
ครับ ก็วันนี้เป็นวันดีวันเซนนตา
จ้ะ
เนาะ
จ้าวันแซนโดนตา
วันเซนนตาที่วัดเมื่อเช้าเราก็ไปหลายคนเนาะ เอ็นฟิวก็ไปด้วยเขาขาดเรียนไม่อยากไปโรงเรียน
<chuckles> เขาไม่อยากไป
ไม่อยากไป
อืม
อยากไปวัดอยากไปทำบุญกับตาเขาว่า
อืม
ก็เลยขาดเรียนวันหนึ่งวันนี้ ก็ พอดี ยังไม่ได้เซนนตา เอ็นฟิวหิวข้าวแล้วก็อยากจะกลับไปตาไปกินข้าวที่กระท่อมตาก็บอกนะ
หิวข้าว อ๋อหิวข้าว อืม
เขาก็อยู่ในรถนั่นแหละแต่เขาพูด สองสามคำแล้วก็ลุงก็ลุงก็หิวเหมือนกันเอาไปก็ไป
อืม ก็
พระก็ช้าหน่อยฝนก็ตกเนาะ
จ้า
ก็เลยพาหลานไปถึงกระท่อมอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงกระท่อมก็ตานอนว่างนอนด้วยดูข่าวเที่ยงคืนเนาะ ทั้งข่าวทั้งนั่งนั่นแหละ
อืม
พอดีเขาไปเย็บไป
น้อย
ดูเนี่ยชัดมากอ่ะ
โอ้
นี่
เขียนเองเลย
เขียนเอง
ขณะที่ตานอนหลับ
ก็เขียนสองที่นะ แต่ เอามันเลขเหมือนกันนะ
จ้าเลขเหมือนกันก็เอาที่เดียว
นี่60451
60451
ครับ
ไม่ชัดเลยแอนฟิวแอนฟิวเฉยๆ
นี่ อยู่เฉยๆมันนิ่งๆ
อยู่นิ่งๆก่อนลูก เอาลงลุงเอามือลง มันมองไม่ชัด นี่เอออย่างเงี้ยแหละชัดอ่ะ อ่ะนอนนิ่งๆก่อนเออ
เอานอน นี่ชัดไหม ชัดไหม
ชัดอยู่ มันมีตัวไหนบ้างนะลุงนะ
60451
60451เนาะ
ครับ
แต่
5ตัว
ในฝ่ามือไม่รู้อะไรเนาะมองไม่ชัดเนาะ
ฝ่ามือ มันไม่ชัดอะครับมันโค้งๆไม่ต้องเอา
ไม่ชัดก็ไม่ต้องเอาเนาะ เอาตัวเลขที่ชัดก็พอ
แต่หลักๆเอาตัวนี้แหละมัน มันชัดพอเป็นเลขได้นะ
จ้ะ
มองเป็นเลข5เป็นเลข1เป็นเลข6ได้เป็น0แต่เลขชัดมากเลย
อืม
ตัวนี้เนี่ย
6
ทั้งหมดเลยเนี่ย5ตัวนะ แล้วก็เขาเขียนให้5ตัวนะ
จ้ะ 60451อืม
60451 ไม่รู้ครับต่องวดให้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
โอ้ อาจจะต่องวดให้ละมั้ง
ครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เหมือน งวดที่ผ่านมาเนาะ
นะครับ
ที่เขาบอกว่าเขียนให้วันที่ 18
มันชอบต่อแบบนี้แหละชอบต่อ18งวดที่ผ่านมาที่ออกไปแล้วนะ
จ้ะ
18อันนี้ต่องวดวันที่3อีกดูอ่ะ
ใช่
เว้นแค่
วันสองวันสามวันน่ะประมาณนี้เนาะ
2 วัน 2วัน เร็วมาก
อืมแสดงว่าเขาให้ต่องวดแล้วนี่
เด็ก ครับเด็กคนนี้ ติดตาด้วยอยากไปกระท่อมอยากไปสวนอย่างนี้นะ
อืม
เขาก็ชอบเขียนเลขกันเลย แต่ถ้าปกติอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ชอบนะ เลขเขาไม่ชอบเขียนนะ
ส่วนมากแล้วจะชอบเขียนที่
ที่กระท่อม
อืม อย่างวันนี้ก็ไปเนาะลุงเนาะไปกระท่อมก็เขียนให้ตา
ครับ ไปกระท่อมก็เขียนให้ตา
ตาก็นอนหลับ
นอนหลับ
<chuckles>
ปลามือบางวงนอนด้วยเขาเล่นภาษาของเขาเด็กลังใหญ่ไอ้ บนในหลังอ่ะเขาก็เขียน
เออในรัง
ที่จริงเขาเขียน2ประตูนะ
อืม
พูดตรงๆอ่ะแต่ว่าเราเอาในแคนดีกว่าถ้าเอา2ประตูมันก็มี729สวยมากอ่ะเลข
อืม อืม บ่
โอ้ชัดมากด้วย
อ๋อ 729อันนั้น
สวย729
เอออันนั้นสามตัว
3ตัว3 ตัวถ้าเอาแน่ๆก็
อ๋อ
ถ้าเป็นลุงแล้วลุง ชอบ2ตัวนี่แหละ2ประตูนี่แหละมันก็ไม่เยอะไม่เหมือนอาจารย์อื่นเขาให้
จ้ะ
เราก็ตัด
สามตัว729แล้วก็ในแขนก็
ครับ ในแขน 5ตัว60451
60451
ครับ
เขาเขียนเองอะไรเอง
มาแน่ลุงว่านะ
อืม อืม
วิเคราะห์ดูมาแน่ มาแน่อีกงวดนี้คอยดูวันที่16
จ้ะ เขียนให้ต่องวดเลย
เพราะว่าเด็กมันชอบเขียนเขามี อันนี้นะมีโชคมีอะไรด้วย
ลุงไม่ได้ถามเรื่องเลขใช่ไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้คุยเรื่องเลขเพราะว่ามันเพิ่งออก
เนาะ เพิ่งออกไปเอง
ครับเพิ่งออกไปได้ 2-3 วันนะ ยังไม่กว่า
ก็เลยไปกระท่อม
จะออกอีกนุ่น
หิวข้าวก็หิวเนาะ
ครับ ไปถึง
อยากนอนก็อยากนอน
ฝนตกก็ตกอยากนอนเลยคนแก่แล้วเนาะ
จ้ะ
เด็กมันก็เล่นตามภาษาเขาเลย
แอนฟิวไม่ได้นอนเนาะนอนแต่ตา
ไม่นอนวันนี้ไม่นอน
พอเขียนเสร็จแล้วก็ปลุกตาเลย
ปลุกเพราะว่าฝนตกโป้
โอ้
ตกหนักนะ
ลุงไม่รู้บ่ไม่ได้ยินบ่
ไม่ได้ยิน
นอนหลับ
เขาไปดึงเปดึงดึงดึงก็ชะเง้อตามาตาฝนตกหนักนอนก่อนแล้วตานอนก่อนเขาก็เล่นอีกพอฝนหยุดตกปุ๊บเขาไปดึงอีกตาอยากกลับบ้านแล้วฝนหยุดตกแล้ว
อืม อืม บ่ อ่า
ตาก็กลับก็กลับ
อืม
เขาก็บอกว่าตานี่เลข เป็นคือเขียนนี่ในมืออะ
อืม จ้ะ
ออกไหมล่ะเลข
เขียนในแขน
ออกไหมล่ะตาก็เลยถามนะมันจะออกไหมล่ะออกเลยตาเขาว่าแบบนี้แหละมานี่
อืม อืม เขาอยู่
ออกไม่ออกไม่รู้เด็กนะ
น้องเขาอยู่ไม่นิ่งเนาะลุงเดี๋ยวเอาลุงเขียนใส่กระดาษเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับไม่นิ่งเด็ก ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ลุงเอามาดูหน่อยนะคะ
นี่ แขน
เพราะว่าน้องเขาอยู่ไม่นิ่งอ่ะก็เลยเขียนใส่กระดาษไว้ก่อนแต่เมื่อกี้ถ่ายได้แล้วแหละบางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ ครับ
นี่60451
ครับ
เอ๊ะลุงทำไม3 ตุลา <laughs> วันที่16ไม่ใช่เหรอ หวยออกวันนี้วันที่16เหรอ
ไม่มันออกวันที่1เนอะ
ฮะ
วันที่1 ตุลา
บอก1 ตุลาอ๋อแต่เขาเขียนให้3 ตุลา
3 ตุลามันก็โอเคถูก
โอ้อ่ะ
ก็เดือนตุลาเดือนนี้ วันที่1 ตุลา
จ้ะ
3 ตุลานี่ อันนี้งวดเขาให้วันที่3วันนี้แหละ แต่หวยออกวันที่ 16
16 ตุลาแต่เขาเขียนให้วันที่3 ตุลาอย่างนี้นะคะ
3 ตุลา
เขียนให้วันนี้วันที่3 ตุลาแต่หวยออกวันที่ 16 อ่ะ
16 ตุลา 66
ลุงลบออกก็ได้ข้างบนลุงขีดเลยจึ๊บ วันที่16เด้อนะคะ วันที่16นะคะ60451 5ตัว
ครับ
แล้วก็อะไรนะที่ลุงว่าเมื่อกี้นะ729เหรอ
729ใช่ครับ
อ่ะเขียนลงด้วยทั้งนั้น
อยู่ในก้นลังอ่ะ
จ้า
ว่าลังมันใหญ่โอ้เขียนสวยมากนี่เลขเขาเขียน3ตัวนะ
729จ้า ที่ลุงพูดเมื่อกี้นะ
เขาเขียน ตัวแบบนี้นี่7แล้วใช่ไหมนี่
จ้า
แล้วก็2สวยมาก2นี่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่9มันอย่างนี้9จะเอียงหน่อยชัดอย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลยบ่
ครับครับ ใน
729 อ๋อ
ตูดลังอ่ะเขาเขียน3ตัวครับแค่นี้แหละ ดูได้เลยวันลังถ้าว่างก็ไปถ่ายเอาได้เลยนี่
จ้ะแต่ลุงไม่ได้เอามาเนาะเมื่อกี้เนาะ
เลขมันชัดไม่ได้เอามาลังมันใหญ่เบ้อเร่อ
เออใช่ <laughs> เอามาไม่ได้เนาะ
ครับ
ขับมอไซค์มาเนาะ
ครับ
อ่ะน้องแอนฟิวเขียนให้ต่องวดเด้อนะคะท่านผู้ชม
2 งวดวันที่ 16
วันนี้งวดนี้มาแปลกนะคะเขียนให้ที่แขน
ครับ
ปกติไม่เคยเจอนะลุง
โดยชอบมากเด็กมันเขียนไว้ที่แขนอ่ะ
เขา เนาะไม่เคยเขียนในแขน
น่าสนใจอ่ะ
ไปแอนฟิวมาดูอีกครั้งหนึ่งลูกมา
มาดูเอ๊ะ
ไหนมาดูสิมันลบยัง
มาดูแคนอีกมาดูแคนก่อนเถอะ
ลบหรือยังที่แขนน่ะ
อ่ะมาดูแคนก่อน
เอามาให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้ว
แคนหนังสือสวยมากโอ้ย มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วตอนนี้กับตอนนี้ยืนตรงโอ
เออไหน้
ยสวยอู้
อันไหน
เงยให้อีกนี่เลขที่พิวแอนฟิวเขียนอ่ะ มันถูกเลขไหม
นี่แหละที่แอนฟิวเขียนให้
ถูก
โอ้ยชัด
โอ้ยน่าจะถูก
ขยับ มาใกล้เกินมองไม่เห็นลูก
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหน่อยเออมันมองไม่เห็น
โอ้ กลาม
เอามือเอาแขนเสื้อขึ้นเออ
นี่นักเลงเนาะ
แอนฟิวฟังรู้เรื่องเนาะ
นักเลงโตไปเป็นนักเลงนี่ตี
<laughs> ไม่เป็นหรอกเนาะแอนฟิวเป็นเด็กดีเนาะ
ตีดีๆถูกเลขอีกนะ
นี่ชัดหรือไม่ชัดมันย้อนแสงด้วยเนี่ย
นี่หนูจะนอนกับพี่ปิ๊กนะ
เออจะนอน
ไอ้เลขที่แอนฟิวเขียนถูกไหมออกไหมนี่
ใครจะล็อกไว้นะ
ฮะนี่นะ แม่นี่นะนี่นะใครเขียนเนี่ยฟิวเขียนออกไหมนี่
เขียนเสร็จแล้วออกไหมเนี่ยถูกบ่
ถูกไหม มองอะไร มันซึมอะไร นี่นะ
<laughs> อ่ะพอแล้วอ่ะ
โต
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปแก้ปรับน้องเนาะ
<laughs>
เข้ากัน
ทำบ่อยไม่ดี
2ประตูนะจ๊ะ
จ้ะสอง
สองประตู
729
ครับสามตัวนี่
จ้ะ บอกต่องวดแหละ
ต่องวด
จ้ะอ่ะลุง
แต่ในแขน ห้าตัว ชอบมากหลักเจ็ดโอ้ สวย
ไปหาซื้อไว้นะลุงเนาะ
ครับ
เขียนให้ต่องวดเขียนขณะที่ลุงก็นอนหลับคุณตานอนหลับ
หลักเจ็ด สองเก้า ครับ
นะคะ งวดเมื่อกี้น้องก็ให้240
620
620
ครับ
1เนาะแอดมินก็เลยพูดว่า
ตัดออก
ถ้าไม่ชอบ1ก็ตัดออกก็ได้เหลือ6ตัว
เราก็บรรยายไปแล้วบอกไปแล้วตัดออก
จ้า
ถ้าใครชอบก็แล้วแต่
จ้า
บุคคลมาโชว์นะ
เท อ่ะลุง พอดีเสียงเพลงเนาะเมื่อกี้เนาะเราก็
ครับ
stop ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะเลขน้องเมื่อกี้ เนี่ย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม